สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับวันนี้พบกันกับครูคิมในวิชา สุขศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการป้องกันอันตรายภายในโรงเรียนนะครับ เรามาทบทวนของสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรื่องของอันตรายภายในโรงเรียน สิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายภายในโรงเรียน การใช้ชีวิตที่โรงเรียนเนี่ยเราต้องทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อน แน่นอนครับมันก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ เราก็ต้องใช้เครื่องมือใช่ไหมครับแล้วก็สิ่งของต่างๆที่อาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ตัวเราหรือเพื่อนๆของเราได้ หากใช้ไม่ถูกต้อง สิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายภายในโรงเรียนนะครับก็มีดังนี้ หนึ่งนะครับอุปกรณ์การเรียนที่เป็นของแหลมคม มีดกรรไกรปากกาดินสอปลายแหลมและวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียน วิชาเกษตรใช่ไหมครับ งานจอบเสียม หรือแม้กระทั่งวิชาการงานใช่ไหมครับอาจจะมีการใช้เข็ม อุปกรณ์งานเกษตรต้องใช้อย่างระมัดระวัง เครื่องเล่นต่างๆนะครับเช่นชิงช้าไม้กระดกไม้ลื่น เศษวัสดุต่างๆที่อาจก่อให้เกิดอันตรายนะครับเช่นไม้เสียบลูกชิ้นเศษแก้วแตกที่อาจตกอยู่ที่พื้นหรือว่าสนาม ของร้อนนะครับเช่นชามใส่อาหารร้อนใช่ไหมครับใส่พวกก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากาที่มีน้ำร้อน การยกชามใส่ของร้อนนะครับอาจทำให้เกิดอันตรายถ้าไม่ระมัดระวัง ข้อที่ห้านะครับ บริเวณที่รกมุมอับชื้นบริเวณซอกตึกอาจมีสัตว์หรือแมลงมีพิษอาศัยอยู่ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ที่มีความร้อน ข้อที่เจ็ดนะครับ น้ำยาและสารเคมีต่างๆเช่นน้ำยาถูพื้นน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับอันตรายมากเลยถ้าหากเข้าตา การป้องกันอันตรายภายในโรงเรียนนะครับเรื่องที่เราจะมาเรียนกันวันนี้ก็มีวิธีดังต่อไปนี้นะครับ การป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นภายในโรงเรียนสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ หนึ่งนะครับไม่วิ่งแข่งกันขึ้นลงบันได แน่นอนครับบันไดเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับถ้าไม่ระมัดระวัง วิ่งเล่นกันหรือว่าผลักกันก็ทำให้ตกบันไดทำให้พิการหรือว่าเสียชีวิตได้เลย ไม่ปีนป่ายราวบันไดนะครับและไม่เล่นกันขณะเดินขึ้นลงบันไดนะครับ ถ้ามีฝนตกพื้นเปียกหรือบันไดทางขึ้น ลงลื่นต้องเดินด้วยความระมัดระวังไม่วิ่งเล่นกันในบริเวณที่พื้นลื่นหรือว่าเปียกน้ำนะครับ ข้อที่สามนะครับ ไม่ปีนป่ายไปเล่นบนต้นไม้หรือบนที่สูงๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าเป็นบริเวณที่มีความสูงของเครื่องเล่นนะครับ ไม่ควรจะปีนป่าย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าทำให้พลัดตกลงมาได้รับบาดเจ็บนะครับ ถึงขั้นพิการได้เลย ข้อที่สี่นะครับ ใช้ของมีคมเช่น กบหรือมีดเหลาดินสอเนี่ยด้วยความระมัดระวัง และเมื่อใช้แล้วต้องเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ข้อที่ห้า ไม่เดินเท้าเปล่า และไม่ทิ้งของแหลมคมนะครับ เช่น ไม่เสียบลูกชิ้นลงในสนามหรือว่าทางเดินนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะอาจเดินเหยียบทำให้ถูกของแหลมคมนั้นเนี่ยทิ่มตำได้ ข้อที่หกนะครับ ไม่นำของแหลมคม เช่น มีดหรือว่าไม้แหลมมาเล่นกัน เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ เมื่อยกของร้อนนะครับ เช่นชามก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องยกด้วยความระมัดระวังนะครับ ครูเห็นบ่อยมากเลยนะครับ ที่นักเรียนเนี่ยทำหล่น ถ้าเรียนร้อนหรือไม่ไหวเนี่ยให้แจ้งครูได้เลยนะครับ ที่อยู่ที่โรงอาหาร เพื่อไม่ให้หกและไม่ไปชนกับคนอื่นด้วยนะครับ ข้อที่แปด ไม่เข้าไปอยู่ในที่รกและมุมอับชื้น หรือตามซอกตึกเพราะอาจถูกแมลงสัตว์นะครับ แมลงหรือสัตว์มีพิษกัดต่อยนั่นเอง ข้อที่เก้านะครับ ไม่ลงไปเล่นน้ำในสระหรือบ่อน้ำเพราะอาจจมน้ำได้ ข้อที่สิบ สังเกตและปฏิบัติตามเครื่องหมายป้องกันอันตรายนะครับ เช่นนักเรียนเห็นเครื่องหมายห้ามผ่าน ใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็นักเรียนก็ต้องทำตามนะครับ รวมถึงเส้นที่พื้นว่าเดินไปทางไหนไม่ควรที่จะเดินย้อนศรนะครับ เพราะว่าอาจจะชนเพื่อนได้ เราสังเกตสัญญาณอันตรายใช่ไหมครับ สัญญาณเตือนภัยหรือข้อความเตือนภัยต่างๆ เช่น บริเวณโรงเรียนที่มีการก่อสร้าง อ่า โรงเรียนเราใช่ไหมครับ ข้างหน้าโรงเรียนเนี่ยจะมีป้ายเตือนภัยว่า ห้ามเข้าเขตก่อสร้าง รวมถึงถนนใช่ไหมครับ แล้วก็บ่อนะครับ ที่มีทำทางสำหรับท่อประปา เพราะถ้าเข้าไปในบริเวณที่ก่อสร้าง อาจทำให้ได้รับอันตรายได้เลยนะครับ การเล่นในบริเวณที่โล่งแจ้งนะครับ ที่โรงเรียนจัดให้จะทำให้ปลอดภัยนะครับ การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะครับ ไม่ประมาทและใช้ความระมัดระวังในการทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะช่วยให้ใช้ชีวิตในโรงเรียนได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับ เฉลยการบ้านนะครับ หน้าที่ หกสิบหก แนวทางการป้องกันอันตรายภายในบ้านนะครับ หน้าที่ หกสิบหก ของครูก็จะเป็นไฟไหม้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือไม่จุดไฟหรือก่อกองไฟเล่น ข้อที่สองห้ามจุดเทียนไขทิ้งไว้หากไม่มีคนอยู่บ้าน ข้อที่สามหลังใช้เตาแก๊สต้องปิดให้สนิท ข้อที่สี่เก็บวัสดุติดไฟง่ายให้ห่างจากเตาไฟนะครับ แต่ถ้าเรียนไม่เหมือนครูก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อมานะครับข้อที่สาม นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกนะครับ ฟังโจทย์ดีๆนะครับ ในช่องดาวใช่ไหมครับ ใต้ภาพที่ทำให้เกิดอันตรายนะครับ ที่โรงเรียนและเขียนเครื่องหมายผิดลงในดาว ใต้ภาพที่ไม่ทำให้เกิดอันตรายที่โรงเรียนนะครับ อ่า อันแรกนะครับ แน่นอนครับ ทำให้เกิดอันตรายนะครับ เพราะว่ายกของหนักเนี่ยทำให้หล่นใส่เท้าได้ นี้นะครับ ไม่อันตรายเพราะว่าเดินขึ้นลงจากราวบันไดนะครับ ต่อมานะครับ นี้อันตรายแน่นอนครับ เพราะว่าปีนต้นไม้นะครับ อันนี้ก็อันตรายนะครับ เพราะว่ายืนบนชิงช้า อันนี้ไม่อันตรายนะครับ เพราะว่าเดิน ต่อแถวนะครับ รับอาหารอย่างเป็นระเบียบ ต่อมานะครับ การบ้านหน้าที่ หกสิบเจ็ด และ หกสิบแปด หน้าที่ หกสิบเจ็ด นะครับ นักเรียนเสนอแนวทางป้องกัน อันตรายภายในโรงเรียนนะครับ จากการสำรวจ เขายกตัวอย่างมาให้นะครับ ดินสอจิ้มตา ป้องกันโดยก็คือใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ต่อมาครูยกตัวอย่างให้นะครับ ตกบันได ป้องกันโดยเดินขึ้นลง บันไดอย่างระมัดระวังนะครับ ต่อมาลื่นล้มนักเรียนก็ไปเขียนวิธีการป้องกันเองนะครับ แล้วก็ตกจากเครื่องเล่นวิธีการป้องกันก็ไปเขียนดู ข้อที่ห้านะครับ นักเรียนนำคำที่กำหนด เขียนเติมลงในแผนภาพความคิดให้ถูกต้อง เขาก็กำหนดมาให้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นักเรียนก็นำไปเขียนอย่างนี้นะครับ เลือกมาอันใดหนึ่งนะครับ ของครูก็จะเป็นไกวชิงช้าแรงนะครับ สาเหตุ ก็เขียนมานะครับ ผลที่เกิดขึ้นยกตัวอย่างก็คือเกิดบาดแผลนะครับ แนวทางการป้องกัน นะครับ ตกชิงช้าก็คือไกวชิงช้าด้วยความระมัดระวัง หน้าที่ หกสิบแปด นะครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะครับ แต่ทีนี้เราอาจจะมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ นักเรียนบางคน ก็ทำเป็นงานเดี่ยวก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างอันตรายจากการเล่นแล้ววิเคราะห์อันตรายจากการเล่น จากนั้นเสนอแนวทางการป้องกันอันตรายจากการเล่นที่กลุ่มตนเองเลือกนะครับ การวิเคราะห์ อันตรายจากการเล่น ตัวอย่างคำตอบนะครับก็คือไกวชิงช้าแรงนะครับ เขียนตามครูเลยก็ได้นะครับ ข้อสองคือไกวชิงช้าแข่งกับเพื่อน อันตรายใช่ไหมครับ ต่อมายืนบนชิงช้า อันตรายจากการเล่นคืออะไรครับ ก็ไปเขียนดูนะครับ ผลที่เกิดขึ้น หกจุดสอง นะครับ การป้องกันอันตรายจากการเล่นของครูก็ยกมาให้เลยนะครับ เขียนตามครูเลยก็ได้นะครับ ก็คือการ ตกชิงช้านะครับ การป้องกันก็คือไกวชิงช้าเบาๆ แล้วก็ไม่ไกวชิงช้า แข่งกับเพื่อนนะครับ ทั้งหมดนี้คือในหน้า หกสิบแปด นะครับ สรุปนะครับ การป้องกันอันตรายภายในโรงเรียนเนี่ยก็คือการที่เราใช้ชีวิตในโรงเรียนเนี่ยด้วยความระมัดระวังนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่อันตรายเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องเล่น ใช่ไหมครับ ชิงช้าหรือว่าเครื่องเล่นต่างๆที่มีความสูง นักเรียนก็ต้องเล่นด้วยความระวัง รวมถึงอะไรครับ รวมถึงของมีคมนะครับ ดินสอ มีด คัตเตอร์ต่างๆเนี่ย ควรจะใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ